ยายเหนื่อยแล้ว ตากับยายเหนื่อยแล้ว
น้ำลายเฮย น้ำลายเฮย
ตากับยายเหนื่อยแล้ว
รุ่นนี้ไม่ต้องเดินมันช้าวิ่งเอาเลย
ตากับยายเหนื่อยแล้วเข้าใจบ่
นะวิ่งเอาเลย
นี่
ตากับยายเหนื่อยแล้ว
ลุงอุ้มบุญรอด
ข้าม ข้ามข้ามช็อตวิ่งเลย
มาเอาเอามามาเอาเอา
เดินมันช้า
ลุงลุงเอาเอา
เอาเอา
อืม
ตกใจตกใจ
โอ้
ว้ายหัวเราะ
น้ำลาย
หัวเราะอืม
โตแล้วเว้ยเดินแล้วเด้อ
วันนั้นแม่ติ๋วอุ้มแม่ติ๋วบอกปวดแขน
เดินแล้วเดินแล้ว
โอ้ยหลังแล้วเด
มันต้องเดินแล้ว
อืม
อืม
มันชอบพิสดาร
อื
เดินได้แล้ว เดินได้แล้วโตแล้วเดินแล้ว
ม
อืมชอบผัดผลบ่
เคยมาส่งตา
มันบ่สบาย
ชอบผัดผลบ่
เดินแล้วเดินแล้ว
อืม
มันเป็นหวัดด้วยวันนี้นะ
เดินได้แล้ว โอ้ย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 แพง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 
อ๋อ
มันไม่
ว้ายว้ายว้าย
มันน้ำมีน้ำมูกเนาะ
ว้ายว้าย
เป็นหวัดอากาศเปลี่ยน
อึดอัดบ่ อึดอัดบ่โอ้ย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 
เออเออเออ
อุ้ยยายอยู่นี่ยายอยู่นี่ยายอยู่นี่มันติดกับยายหรือปะไปละว้าไปอ่ะอ้ายายไม่เอาเว้ย
ตาถาร้องเพลงให้มันฟังมาในรถ
โอ้ยโอ้ยยายไม่เอาเว้ยโอ๊ยโอ๊ย
บุญรอดบอกเอีย
ยายไม่เอาแล้วโอ้ยบุญรอดโอ้ย
เอียว่าสันโอ้
ยายไม่เอาแล้ว
อ๋อ
เว้ยเว้ย
แสดงว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครจะอุ้มมันเหรอใครจะขยันอุ้มมันเนี่ยมั้ย
ร้องร้องเพลงไม่โดนใจใช่ไหม
ต้องให้ลุง
ไม่มัน
ต้องต้องเปลี่ยน
ครับครับครับ
เพลง
เพลง
ก็สมัยว่าโบราณอ่ะ
เอาไปไป
ตาถาร้องเพลงอะไรนะยาย
แพงแพงแพง
มันก็บอกว่าเอีย
ไปยายไปยายไปยายอุ้ยตัวตัวเนี่ยยายก็ไม่ไหววะ
โอ้ต้องเปลี่ยนแนวต้องเปลี่ยนแนวต้องเปลี่ยนแนวเพลง
แม่ติ๋วอุ้มมือนั้น
อืม ยายก็ไม่ไหวอย่างงี้เนี่ย
แม่ติ๋วอุ้มวันนั้นแม่ติ๋วไม่ไหวเลย
ไหน
หลังเงาเดาะเลยบุญ
ไหน เอาเอาเดิน ไม่ต้องเดินเราเราเสียเวลาเราวิ่งเอาเลย มา
โอ้น้ำลาย
มา
แต่ขาแต่ขาน้องก็แข็งแรงอยู่นะแต่
มา เร็ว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 
ครับ
มา มา
ข้างบนน่ะ
อันนี้ขามันอ่อนนะ
ฮึบฮึบ
แข็งแรงข้าง
แต่แต่แต่ใช่ใช่
ขามัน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 ไม่ก้าวเลย
มา
แต่
มา
ไม่มีแรงใช่ไหมยาย
น้องไม่ยอมก้าวอ่ะ
มันไม่เข้า มันไม่ยอมก้าวแล้วก็ดึงอยู่แบบนี้นะ
มาเร็ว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 
เนี่ยเวลาให้เดินเห็นไหมน้องจะ
ร้านอันนี้
อ่าเขาก็
เขย่ง
รถเข็นนั่น
ก้าวอยู่นะ
พังหรือเปล่า
บ่พังแล้วก็ชุกรถเข็นมันก็ไม่ได้เก้าเนาะมันมันใหญ่กว่ารถเข็นเลย
น้องจะเขย่งขาขึ้นอ่ะไม่ยอมเหยียบพื้นอ่ะ
ตอนรถเข็นใหญ่กว่าเก่า
เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมเวลาให้เดินน่ะน้องจะเอา
ไปไปมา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 
มานี่มา
ขา
มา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 
มานี่มา
รถเข็นมันก็
มานี่มา
รถเข็นมันน้อยแหละ
มันตัวมันใหญ่เนาะมันเหยียบเท้ามันนะล้อมันนะ
เอาลุงเอาพามันเดินเบิ่งดู
ว้า
อ๋อ
โอ้ยก็บ่ไหวแล้วไอ้จุเอ้ยเจ็บเจ็บ
น้ำจิ้มหกแล้วน้ำจิ้มหก
โอ้ยน้ำจิ้มหก
ไหลตลอดละปาน
ขามันไกวแหลม
เห็นไหมเห็นไหมน้องไม่ยอมเอาเท้าเหยียบ
โอ้ยนี่ช่างลุง
เดิน
น้องจะเขย่งเท้าอ่ะพี่เห็น
ปั๊มปั๊ม
เออไม่
ไหมเวลา
ปั๊มปั๊ม
ไม่ลงเต็มเท้า
เออ
อะลุง
ปั๊ม อะปั๊ม
เขาอาจจะยังยัง
ปั๊ม
เออ
เสียวๆอยู่
เอาเจ้าขี้หมูกขี้ขี้ขี้ไล่วันนี้
นั่นไง เออเต็มเท้าแล้ว เต็มเท้าแล้วโอ้ยเดินเต็มเท้าแล้ว
เออดีใจแล้วลุงอ่ะ
เดินเต็มเท้าแล้วโอ้ย
เด้อ
โอ้ยเดินเต็มเท้าแล้ว
ยังยังยัง ยังยังยัง
เอาเดิน บึ้มเอาไป
มาเร็ว
ไป
ก้มอยู่ตลอดนะน้ำจิ้มนะ
ไป
เออเช็ดเช็ดอืมอืม
นะ
มันไม่เป็นหวัดมันไม่สบาย
ไปเดิน
อืมเขย่งเท้าอ่ะ
เดินเฮ้ย
เออเขย่งเท้าอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาเท้าลง เอาฝ่าเท้าลงฝ่าเท้าลง
ไปย้ายบุญรอดมาอยู่กกอกแล้วเรียบร้อย
ไปย้ายมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ ย้ายวันนี้แหละ ย้ายปลายทางที่ดงหลวง
อ๋อ เป็นผู้บ่าวกกอกแล้วตอนนี้
ใช่ใช่เป็นผู้บ่าวกกอกแล้ว
อืม
มาเด้อ
กินอะไรกันที่นี่
เป็นอะไรงานอะไรบอกหน่อย
ไม่มีงานอะไรกินกันซื่อๆ
เนี่ย
ผู้บ่าวกกอก
อยู่ชื่อๆได้จังไหน
กินกันซื่อๆอยากกิน
ฮะ
อยากจะ โอ้
อืม
วันนี้
วันอยากจะกิน
ไม่อยากจะกินวันนี้มาเด้อ
แน่
โอ้ น้ำจิ้มย่อยตลอด
ย่อยน้ำจิ้มย่อยแล้วเนาะ
เออ
ข้างหลังข้างหลัง
ย้อยตลอดเลยน้ำจิ้มนี่
แข็งแรงแล้วนี่ แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้ว
อืม
เดินได้เองแล้วเดินได้เองแล้ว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  เออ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 แฉะแฉะแฉะ
เออเอาแม่
ว้ายใครเรียกหาใครเรียกหาใคร
เออเอาแม่เอาเอา
เรียกหาแม่เรียกหา
เอาหาแม่
เรียกหาใคร
แม่
โอ้ยแม่อยู่ไหนวะแม่อยู่ไหนวะ
เอาหาแม่ เออ
แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
อืม
ว้ายนมนมอ่ะนมนมกินนมยัง
กินนม
กินนมอ่ะ
กินนมยัง
โลโก้เหรอ
ดูมิว
บอก
ดูมิ้วเนาะ ดูมิ้ว
จ้ะป้าไปไหน
ไปไปไหนล่ะ
ไปไหนล่ะชวน
ป้า
ไปไหน
ไปไหนป้า
ชวนตลอด
ไปไหนอ่ะ
ชื่อน้องอะไรนะ
ป้าไปไหน บุญรอด
น้องบุญรอด
บุญรอด
บุญรอด
เป็นคนกกอกเตรียมตัวแล้วครับน้องบุญรอด
อ่าไปย้ายไปย้ายวันนี้
ตัวแล้ววันนี้
ไปย้ายมาแล้ว
อ่ะย้ายวันแล้ววันนี้
เอ
ชวนทั้งแม่เขาด้วย
อ
โอ้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหน้า
ว้า
เดินมาเร็ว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 เดินเร็วเดินมา
ย
เดินมังนู้นแล้วดูเดิน
นะอันหลังกันนะเลย
ไม่อยากเดินเหรอ
เดินมาทางนี้ก็ได้
ไปทางไหน ไปทางไหน
เดินเดินเด
ตัดสินใจไปทางไหนิ
น บุญรอดเดินหน่อย
ได้ยินเสียงรถโฆษณาบาทเนี่ย
ขายปลาหมึก
อืม
งงบอก
ต้องเอารถเข็นไอ้เนี่ยที่มันเป็นกลมๆเหมือนมาของเด็กอะ
อ่า
มี
มันเหยียบหัวเท้ามัน
มันมัน มันน้อย
มันเล็ก
มันเล็กไป
เอาเล็ก
อ๋อมันเล็กไปแล้ว
เอามาเล็กไป
ตัวมันเข้าไปแล้วมัน
อันนี้มันใหญ่กว่ารถ
เต็มที่เลย
เต็มขาแล้ว
อืม
ใช่
ต้องหาคันใหญ่ให้น้อง
มันถอยเนี่ยล้อรถน่ะมันเหยียบเลยวงกลมมันอ่ะมันเหยียบ
มันเนื้อตัวมันน่ะ โอ้โห
นี่ครับตีครับนี่
มันจม
เอาบุญรอดนะครับเอาบุญรอดลองบุญรอดมาเพื่อหาลุงพล
อืม
น่ะ
อ่ะ
เพื่อตี
บุญรอดมาหา
สี่กิโลร้อย
เอียง
บุญรอด
อ๋อส้ม
ส้มเขียวหวานรถเอามันตากแดดนะลูกนะ
อืม
ให้มันตากแน่
นะ
มันตากหลายรอบแล้วมันเนี่ย
ตากแน่วิตามินอี
ไม่เล่นอีก
เออไม่ดีไง
เนาะเผาแต่ห่มหลายเฮ็ดตุ้ยๆอยู่
โอ้มัน
ปลาตัวเริ่มเลย
อืม
ให้มันพร้อมแน่เฮ้ย
มัน
อืมไม่ใช่เท้ายัง
ก็วันนี้มากินอะไรกันนะข้างหลัง
ฮะ
วันนี้วันนี้กินอะไรกันนะ
อ๋อ
อยู่หลังบ้านนู่น
อ่าอ่าค่ะค่ะค่ะพี่ ขอบคุณนะคะ
บ้านก็ทำงานด้วยเหรอ ครับ
ทำอยู่หลังบ้าน
ค่อยก็มาเดี๋ยวนี้
เขาเฮ็ดเวียกกัน
โรงหลังบ้านก็ยังทำงานกันอยู่ใช่ไหมเอาส้มไปให้เขากินกัน จ้า
อืม
สี่กิโลร้อยครับลุงพลขายสี่กิโลร้อยครับผม
ไป
ขายลุงบอก
เอามาเล่นสมเลยนี่
ขายสี่โลร้อยครับลุงพลขายสี่โลร้อย
ส้มเขียวหวานส้ม
เออ
ไม่เอาอ่ะ
รอดเนาะ
อะไรนะ
แล้วลบไป
โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะ
หรือเฟรนช์ฟรายให้เด็กเต็มเลยนะเฟรนช์ฟรายฮอทดอก
ปู่ปฏิจิตรปะ
อืม
ไปไหว้ปู่ก่อน
อืม
อืม
ปะ
นะ
ไป
เออ ใครมาอยู่กกอก
ไปไปไหว้ปู่ก่อน
อีก
แล้วต้องไหว้ปู่ไหว้ปู่
ยังไม่ได้ไหว้ปู่เลย
อ่าไปมาอยู่กกอกแล้วย้ายวันนี้ละบุญรอดไปไหว้ปู่เด้อ
เอ อ ไหว้ปู่มา
เออ
ไปสาธุ
บุญรอดก็จะไปไหว้ปู่นะคะ
ต้องโดนล็อกโดนอะไร
ทุจ้าปู่เด้อ
เนี่ยเข้าไปเนี่ยนะ
บุญรอดไปไหว้ปู่ไปฝากปู่เลี้ยง
เออไปไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อีพ่อ ไปหาจุดลูกเปล่าวะอ๋อ
ฮะเดี๋ยวจุดที่หลังก็ได้ แต่เอาไปเอาน้องไปไหว้ใกล้ๆ
อีพ่ออย่างคือเอิ้นอีพ่อ
อยากกินบักส้ม
จับแล้ว
โอ้มาอันไหนก็อยากเนาะ
อ่าสาธุปู่เด้อลูกเด้อ
อ้าวขอฝากปู่เลี้ยงหลานด้วย
เออ
พูดไปแม่น่ะ ว่าไปเลยอันใดที่ดีน่ะ
เอ
ปู่เอ้ย
อสาธุ
ขอฝากลูกฝากหลานให้เป็นลูกหลานปู่แน่เด้อซอยเลี้ยงซอยเบิ่งซอยแยงแน่เด้อให้บุญรอดย่างได้ให้บุญรอดแข็งร่างกายแข็งแรงมีแฮงนะปู่เด้อ
เออ
ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานแน่เด้อปู่เด้อยายเจ็บยายไข้ความใดยายเข็มมีเด้อ
คุณรอดมาไหว้ปู่นะคะทุกท่าน
สาธุรับลูกรับหลานแน่เด้อวาย
อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอบคุณนะคะ ที่กรุณาเข้ามารับชมเนาะบุญรอดเองก็มาไหว้องค์ปู่นะคะ ก็ขอให้สุขภาพน้องแข็งแรงให้น้องเดินได้เร็วๆเด้อปู่เด้อ
ค่ะ
ให้น้องเดินได้เร็วๆเด้อ
กับปูลูกหลานนี่แหละค่ะ
เออเบิ่งแยงลูกหลานให้ลูกหลานอย่างได้ไวๆเด้อสาธุ ขอพรเอาเด้อน้องบุญรอด สาธุ สาธุ องค์ปู่ขา ขอให้น้องบุญรอดเดินได้ไวๆนะคะ